สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาดามจะมาบอกว่า มีคนอยู่ สี่ ประเภทนะคะ ที่มะเร็งเนี่ยชอบมากๆเลยค่ะนะคะ ประเภทที่หนึ่งนะคะ คนที่ อ่าชอบ เครียดค่ะ โอ้โห คิ้วผูกโบนะคะ แล้วก็ คิดเยอะคิดมากนะคะ อะไรนิดอะไรหน่อยก็โอ้โห ไม่เหมือนกับ ไม่พอใจเหวี่ยงวีนสุดๆเนี่ยแหละค่ะ มะเร็งชอบมาก เพราะว่า พอเขามีอารมณ์แบบนี้ขึ้นมานะคะ มันทำให้นะคะในร่างกายเนี่ยนะคะ ผลิตสารนะคะ สาร อนุมูลอิสระนะคะ อยู่ในร่างกายเราเยอะมากนะคะ ฉะนั้นคนที่มีนะคะ มีอารมณ์แบบนี้ค่ะ สารอนุมูลอิสระเนี่ยมันจะเข้าสู่ร่างกายค่ะนะคะ คนประเภทที่สองนะคะ คนที่ ไม่ชอบค่ะ ไม่ชอบนอนนะคะ นอนดึกค่ะ เล่นเกมดึกนะคะ คุยกับแฟนดึกนะคะ หรือว่า ทำงานดึก หรือไปเที่ยวเล่นดึกๆค่ะนะคะ นี่แหละค่ะ มะเร็งก็ชอบ เพราะว่า อะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่ร่างกายเขามีการซ่อมแซม ส่วนที่สึกหรอนะคะ อาหารต่างๆที่เรากินเข้าไปเนี่ย เขาจะมาดูแลเราในช่วงที่เราหลับนะคะ แต่ถ้าเราไม่หลับร่างกายก็จะไม่ได้รับสารอาหารที่มาดูแลได้อย่างเต็มที่นะคะ มันก็เลยนะคะ การซ่อมแซมต่างๆก็จะไม่นะคะ ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ และอีกอย่างหนึ่งช่วงที่เราหลับนะคะ ร่างกายเราเนี่ยเขามีการขับสารพิษนะคะ ตับเขาขับสารพิษออกมา ถ้าเราไม่นอนค่ะ ตับก็ไม่สามารถที่จะขับสารพิษออกมาได้ สารพิษมันก็จะตกค้างอยู่ในร่างกายนะคะ ฉะนั้นค่ะ คนที่ไม่ยอมนอนระวังไว้นะคะ ต่อมาค่ะ คนที่ ประเภทที่สามนะคะ นั่นก็คือ ไม่ยอมขับถ่ายค่ะนะคะ คนที่แบบว่า อ่าเป็นคนที่ถ่ายยากนะคะ อ่าไม่ยอมนะคะ ไม่ยอมกิน ผักผลไม้นะคะ หรือว่ากินน้อยค่ะ เน้นแต่นะคะ เน้นแต่ โปรตีนอะไรประมาณนี้ค่ะ โดยไม่ได้เน้นผัก นะคะ ไม่ได้เน้นผลไม้ ไฟเบอร์มันก็จะมีน้อยค่ะนะคะ ไฟเบอร์มีน้อยทำให้การนะคะ การกักเก็บ กากใยเนี่ย ไว้นานค่ะ ขับถ่ายออกยากนะคะ ข้อที่สามค่ะ อันนี้ต่อมาค่ะ ที่สี่ค่ะนะคะ คนที่ชอบกินโปรตีนประเภทเนื้อสัตว์ นะคะ กินโปรตีนประเภทเนื้อสัตว์แล้วก็นะคะ ข้อสามกับข้อสี่เนี่ยบวกรวมกันเลยนะคะ ไม่กินผักไม่กินผลไม้แต่ไปเน้นโปรตีนมากนะคะ ก็จะทำให้ เกิดนะคะ เป็นมะเร็งได้เหมือนกัน เพราะว่า โปรตีนย่อยยากนะคะ ย่อยยาก แล้วก็ทำให้นะคะ การขับถ่ายยากค่ะ ฉะนั้นค่ะ ข้อ สาม กับข้อ สี่ เนี่ยบวกรวมกันเลยนะคะ คนนะคะ สี่ประเภทนี้แหละค่ะ ที่มะเร็งชอบนะคะ วันนี้จำไว้ค่ะ ว่าเราอย่าเป็นคน สี่ ประเภทนี้นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย